เมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศงาน Plan for Kids Festival คึกคักไปทั่วชั้น สี่ Westgate Hall เซ็นทรัล Westgate เทศกาลสุดยิ่งใหญ่สำหรับเด็ก ปูทางสู่ความถนัดในอนาคตให้ลูกรัก ครั้งแรกที่รวมพลเหล่าแก๊งอนุบาลและน้องๆ ชั้นประถมศึกษาตอนต้น มาตะลุยโลกแห่งความสนุกและการเรียนรู้ไปด้วยกัน ภายใต้ธีมสุดสร้างสรรค์ โตขึ้นหนูอยากเป็น ภายในงานเต็มไปด้วยกิจกรรมสุดพิเศษมากมาย นำโดยตัวละครในนิทานขวัญใจเด็กจาก Plan for Kids ทั้งกุ๋งกิ๋ง ไดโนน้อย ลูกลิง ปุยปิงปัน มาร่วมสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆทุกคน เราจัดฐานกิจกรรมสุดสนุกให้เด็กๆเล่นอย่างช่ำใจ เริ่มจากฐานกุ๋งกิ๋งพาเที่ยวตลาดหรรษา เด็กๆจะได้ใช้ทักษะทางสังคม ตลอดจนพัฒนาการทักษะทางคณิตศาสตร์ ผ่านการซื้อของในตลาดหรรษา ซึ่งมีทั้งร้าน Happy Salon ร้าน Happy Tattoo ร้าน Happy Mini Mart ร้าน Happy Flower และ Happy Cafe เด็กๆจะต้องเรียนรู้การใช้เงินแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยเหรียญจำลอง มีการคำนวณและการจัดการเงินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทักษะการใช้ชีวิต ฐานไดโนน้อย ลุยถ้ำมลึกกึกกึ๋ย ปลุกจินตนาการและความกล้าหาญในตัวเด็กๆ ให้พิชิตภารกิจตามหาลูกบอลวิเศษ ฝ่าเส้นทางวิบากที่จะท้าทายความสามารถทั้งทางร่างกายและจิตใจ ให้ผ่านด่านเถาวัลย์จึกกระดือย ด่านหินงอกจอมเบียด ด่านใยสายรุ้งอินุงตุงนัง ด่านรองเท้าเด้งดึง ด่านไดโนบอลวิเศษ และด่านห้วยจระเข้ยิ้มแฉ่งเพียงลำพัง ฐานนิทานเพื่อนรัก ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ด้วยโครงการนิทานแสนสนุกจากทั่วโลก ที่คัดสรรและแปลภาษาโดยนานกฮูก ให้เด็กๆมานั่งพักและอ่านนิทานอย่างมีความสุข ฐานลูกลิงตะลุยเขาวงกต สนุกกับเส้นทางวกวนคดเคี้ยวในป่า หาทางไปยังต้นไม้วิเศษเพื่อรับของรางวัล ซึ่งนอกจากความสนุกแล้ว ยังเป็นฐานที่ส่งเสริมการใช้ทักษะด้านมิติสัมพันธ์ ผ่านการสังเกตเส้นทางที่คดเคี้ยวของเขาวงกต ตลอดจนการใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหา และความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ฐานปุยปิงปัน Fun Coding ฝึกสมองด้วยเกมรูปแบบ Unpark Coding ซึ่งเป็นพื้นฐานการคิดเชิงคำนวณ ประกอบด้วย ด่านจะเก็บอะไรในสวน ของเล่นนี้เก็บตรงไหนดีนะ มีอะไรอร่อยบ้างนะ และด่านซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ที่จะช่วยส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน พร้อมด้วยความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน ต่อด้วยโซนของเล่นไม้ Plan Toys Forest of Play ตอน ลุยป่าท้าสัมผัส ที่ให้น้อง ๆ ได้เรียนรู้และสัมผัสกับธรรมชาติผ่านของเล่นไม้สุดสร้างสรรค์ พร้อม Consult Space มุมปรึกษาสารพันเรื่องเด็กกับผู้เชี่ยวชาญด้านกิจกรรมการเล่นบำบัด และโซนวิทยาศาสตร์มหัศจรรย์ Magic of Science โดยอพวช ที่เปิดโลกแห่งความรู้และความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ ให้น้อง ๆ ได้เรียนรู้แบบสนุกสนาน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีโซนฟาร์มหรรษาให้น้อง ๆ แต่งตัวเป็น zookeeper ให้อาหารคาปิบาร่า กระต่าย และสัตว์น้อยใหญ่อีกมากมาย สนุกสนานและได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ปิดท้ายด้วยโซนเวที ร้อง เล่น เต้น โชว์ จากเหล่าคนมีฝันที่สร้างแรงบันดาลใจและความฝันให้กับน้องๆ และโซนออกร้านจากร้านค้าและสถาบันการศึกษาชั้นนำที่คัดสรรมาเพื่อเด็กๆทุกคนโดยเฉพาะ Plan for Kids Festival ครั้งที่ หนึ่ง ประสบความสำเร็จอย่างงดงามตลอด ห้า วัน เราได้สร้างความทรงจำสุดพิเศษให้กับเด็กๆ และครอบครัวกว่า สี่หมื่น คน รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขของน้องๆ ทุกคน คือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างยิ่ง เตรียมพบกับกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ที่รอให้ทุกคนมาสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันอีกครั้ง ใน Plan for Kids Festival ครั้งที่ สอง รับรองว่าจะยิ่งใหญ่และสนุกสนานมากกว่าเดิมแน่นอน